สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม พามาดูรถไถนาครับตัวนี้ L5018 ครับผม ขายดีนะครับนี่ ไปไหนมาไหนเจอบ่อยๆครับ รุ่นนี้ครับผม จากคูโบต้าครับ ไถนาเนี่ยโอ้แสดงว่าแถวนี้ฝนเพิ่งตกครับ นี่ครับ พามาดูรถไถครับผม เขตสุรินทร์เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็น CDL ครับรุ่น L5018 4 wheel ครับผม ว้าหน้าแกดันดินโชว์เลย ตัวนี้เครื่องยนต์ก็ รถไถนาก็ต้องดีเซลอยู่แล้วครับนะดีเซลครับ4สูบครับ เครื่องยนต์ Direct Injection ครับนี่ระบายความร้อนด้วยน้ำตัวนี้ 2,400 ซีซีครับนะโดยประมาณครับ 50 แรงม้า เกียร์เป็นแบบ Constant Mate ครับ เดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 ครับ นี่ครับ ผมรออยู่ฝั่งนี้ <laughs> ตัวนี้น้ำหนัก ที่ปลายหางยกนี่สามารถยกได้ 1,300 กิโลครับผม วงเลี้ยวแคบสุดทำได้อยู่ที่ 2.65 เมตรครับ น้ำหนักตัวรถ เกือบ1 ตันครึ่งครับ หรือว่า 1,490 กิโลเลยทีเดียวครับผม นี่ตัวนี้ครับ คูโบต้า L5018 ครับ 50 แรงม้า4สูบครับผม นี่ครับ เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถครับผม กระจังหน้าสวยครับ โอ้มือครับดูมือดูมือ ควบคุมครับนะมาดู ฐาน6ครับ ไถนาโอ้ย นี่แหละรถไถนาของจริง ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับฟังเสียงเครื่องยนต์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับสายไถ วันนี้จัดเจ้าตัว L5018 ครับผม รถสุดฮิตครับยอดนิยมครับนี่50แรงม้าครับตระกูล L Series ครับผม งานนาแบบนี้ครับ นี่งานนาแบบนี้ไม่กลัวลมครับ ตัวนี้น้ำหนักตัวรถอยู่ที่1 ตันนะ กับอีก490กิโลครับนะ เฉียดตันครึ่งครับ ให้ดูรอบสุดท้ายครับผม ว้ากระจังหน้าครับสวยๆครับ โอเคนะครับ ลาไปพร้อมกับเจ้าคันนี้แล้ว L5018 ครับ 50 แรงมากครับจากคูโบต้าครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม